พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริง ที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้ วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบห้า คำพยานชีวิตโดยคุณลินาวาตี ซานโตโซ ชวาตะวันออกประเทศอินโดนีเซีย ในหัวข้อเรื่อง พระเจ้าจะทรงจัดเตรียม และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระคัมภีร์มัทธิวบทที่ หก ข้อ แปด อย่าทำเหมือนเขาเลย เพราะว่าสิ่งไรซึ่งท่านต้องการ พระบิดาของท่านทรงทราบก่อนที่ท่านทูลขอแล้ว คุณลินาวาตีซานโตโซ เป็นพยานว่า
ในปี สองพันยี่สิบสาม ดิฉันและครอบครัวจำเป็นต้องย้ายออกจากบ้านเช่าที่เราอยู่ เจ้าของบ้านบอกว่าจะทำการปรับปรุงบ้านหลังนั้น เราจึงต้องหาที่อยู่ใหม่ และได้เริ่มเตรียมเงินสำหรับค่าใช้จ่ายในการย้ายบ้านล่วงหน้าหลายเดือน ต่อมา พี่สาวของดิฉันรู้มาว่าจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมอีก สองแสน รูเปียอินโดนีเซีย ประมาณ สิบสอง ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเราไม่ได้เตรียมไว้ พี่สาวไม่ได้บอกดิฉันในทันที เธอคิดว่าจะรอดูก่อนแล้วค่อยบอกทีหลัง เช้าวันรุ่งขึ้น ดิฉันส่งข้อความหาเพื่อนคนหนึ่ง เพื่อบอกว่าเรากำลังจะย้ายบ้าน เธอตอบกลับมาว่าอยากจะส่งเงินมาช่วยเป็นค่าใช้จ่ายในการย้ายบ้าน และเธอก็ทำเช่นนั้นจริงๆ เมื่อดิฉันบอกพี่สาวเกี่ยวกับเงินที่เพื่อนส่งมา เธอตื่นเต้นมาก แล้วจึงบอกดิฉันถึงค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนั้น ซึ่งเงินที่เพื่อนให้มาพอดีกับจำนวนเงินที่ต้องใช้ แถมยังเหลือเล็กน้อย เราสองคนจึงตัดสินใจนำเงินส่วนที่เหลือนั้นถวายแด่พระเจ้าเป็นการขอบพระคุณ พระคัมภีร์ที่ยกมาในวันนี้ พระเยซูตรัสว่า พระเจ้าทรงรู้ในสิ่งที่เราต้องการ แม้ก่อนที่เราจะทูลขอ จากประสบการณ์นี้ พระเจ้าไม่เพียงแค่ทรงรู้ความต้องการของดิฉัน แต่ยังทรงจัดเตรียมไว้ล่วงหน้า แม้ในขณะที่ดิฉันยังไม่ได้ทูลขอเลย นั่นคือเหตุผลที่พระเยซูตรัสในมัทธิวบทที่หกว่า ไม่ต้องกังวลใจ จากวันนั้นเป็นต้นมา ดิฉันตัดสินใจไม่วิตกกังวลเกี่ยวกับความต้องการของตัวเองอีกต่อไป เพราะพระเจ้าทรงห่วงใยดิฉันอย่างแท้จริง ข้อคิดสำหรับวันนี้ พระเจ้าทรงทราบความต้องการและจะทรงจัดเตรียมให้ และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐานเพื่อคนไร้บ้าน ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงเมตตา ขอทรงช่วยให้ข้าพระองค์ทั้งหลายวางใจว่า พระองค์ทรงทราบความต้องการของข้าพระองค์ทั้งหลาย และทรงจัดเตรียมเพื่อข้าพระองค์ทั้งหลาย อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่ง หนึ่ง สอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ